เนี่ยก็ทำ T-Smooth มานะคะ ตอนนี้เนี่ยทำมาได้ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ กรอบหน้าชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่ที่ LaGrace Clinic ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับรูปหน้าค่ะ แล้วก็แก้มที่เยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยเนี่ยก็ทำ T-Smooth มานะคะ ตอนนี้เนี่ย ทำมาได้ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ารูปหน้าเนี่ยกรอบหน้าชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็ริ้วรอยใต้ตารวมทั้งรูขุมขนนะคะ ก็ดีขึ้นเลยค่ะ ก็เนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ สาวๆคนไหนที่สนใจในการปรับรูปหน้านะคะ อยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ LaGrace Clinic ก่อนเลยค่ะว่า มีปัญหาตรงไหนบ้างนะคะ คุณหมอจะได้แนะนำโปรแกรมให้แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ สามารถ add ไลน์ add มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ที่ แอท ลากราซคลินิกค่ะ